ชาวไทลื้อเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของภาคเหนือ วิถีชีวิตมีอัตลักษณ์เฉพาะตัว แต่แลกรับวัฒนธรรมอื่นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันร่วมด้วย เรือนหม่อนตุดของชาวไทลื้อ ผสมผสานรูปแบบเรือนไทลื้อ ที่มีหลังคาใหญ่ มุงด้วยแป้นเกล็ด กับเรือนแบบไทยยวน ซึ่งเป็นเรือนจั่วแฝดคล้ายเรือนกาแล เกิดเป็นเรือนจั่วสองหลังในระนาบเดียวกันอบอุ่นในฤดูหนาวด้วยหลังคาใหญ่ คลุมตัวเรือนช่วยกันลม จั่วแฝดช่วยให้อากาศในเรือนไหลเวียนถ่ายเทได้ดี หลังคาแป้นเกล็ดช่วยลดความร้อนจากภายนอก เฮือนนอนโล่งกว้างสำหรับสมาชิกในครอบครัวนอนรวมกัน หน้าเรือนมีเติ๋นเป็นที่ทำงานบ้าน เช่น ทอผ้า ปั่นฝ้าย นับเป็นบ้านที่ตอบสนองต่อการดำเนินชีวิตอย่างชัดเจน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย